สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกๆท่านนะครับ โดยผมโอเออุดรพาเพลินนะครับ ได้มาถ่ายทำคลิปนะครับ ทางบึงเนาะนะครับ ทางบ้านยางบึงของเฮานะครับ บ้านยางบึงนะครับ กิ่งอำเภอเมืองนะครับ ทุ่งวันขาวนะครับ จังหวัดอุดรธานีกันเลยนะครับ บรรยากาศนะครับ ช่วงนี้นะครับ ฟ้าครึ้มฝนตกรินเด้อนะครับ เด้อนะครับ คือว่าโอเออุดรพาเพลินถือโอกาสดีๆนะครับ ช่วงขายของแล้วเนาะนะครับ ในมื้อนี้นะครับ โอเออุดรพาเพลินก็ได้มานะครับ ถ่ายทำคลิปนะครับ ให้พ่อพี่น้อง FC ได้เข้ารับชมนะครับ ทั่วฟ้าเมืองไทย ทั่วโลก รวมไปถึงชาวอุดรทุกๆท่านกันเลยนะครับ ฝากไว้จะหน่อยเด้อนะครับ บรรยากาศดีพี่น้อง เสียงนกเสียงหนูฮ้องแซวๆพี่น้องนะครับ ครับ อันนี้คือจุดนะครับ แหล่งท่องเที่ยวอีกแหล่งหนึ่งเนาะนะครับ คือบึงสังเนาะนะครับเนาะนะครับ บึงสังเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกหม่องหนึ่งนะครับ ของชาวอุดรนะครับ ครับ บางคนบางท่านนะครับ อาจสิมาลอยกระทงนะครับ ทางบึงสังก็มีเนาะนะครับ อาจสิมานอนเล่นพัก